แต่คุณมองเห็นคนที่ทำคุณมีความสุข
แต่
เออจริงจริง
ได้ยังไง
เขา
ขยี้ขยี้
เราเจ้าคิดเจ้าแค้นอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย
ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการถกหนังนะรายการที่จะมาถกเรื่องหนังให้จริงจังกันค่ะ ซึ่งรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่เราจะเอาประเด็นจากในซีรีส์หรือว่าหนังต่างๆมาดีเบตกันโดยเรื่องแรกที่เราจะเอามาก็คือเรื่อง The Glory ค่ะ
อภัยเหรอ <laughs> ใครอภัยให้ใคร
งั้นเริ่มจากให้ทั้ง4คนที่จะมาดีเบตแนะนำตัวกันก่อนเลยว่าชื่ออะไรเคยดูหรือไม่เคยดูซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
มิ้นค่ะเพิ่งดูจบเมื่อคืนเลยค่ะ
การ์ดครับไม่เคยดูเลย
บันค่ะชนลงตลอด
ตอยครับดูจบเมื่อวันแรกที่เข้าเลยนี่
เดี๋ยวเราจะมา recap spoil เรื่องสั้นๆกันก่อนเพื่อให้คนที่ไม่เคยดูได้รู้เรื่องบ้างว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
มุนดงอึน คือหญิงสาวคนหนึ่งที่ใฝ่ฝันอยากเป็นสถาปนิก แต่เธอต้องลาออกจากโรงเรียนหลังถูกรังแกและทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรง สมัยมัธยมปลาย เธอจึงตัดสินใจว่าในวันหนึ่งจะกลับมาแก้แค้นกลุ่มเพื่อนที่รังแกให้ได้ โดยใช้เวลาวางแผนถึง 18 ปี เพื่อที่จะมาล้างแค้นทุกคน
คำถามแรกก็คือถ้าเป็นมุนดงอึนถ้าเป็นคนโดนบูลลี่จะแก้แค้นกันไหมเริ่มที่
การเลยค่ะ
ก็18ปีใช่ไหมคือถ้า18ปีแล้วเรายังอยากแก้แค้นอยู่อะแสดงว่ามันก็ต้องหนักมากก็เอาตัวเองเป็นที่ตั้งก็คือก็คงไม่แต่ถ้าเป็นมนต์อื่นก็อาจจะมีเหตุผลของเขาอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับเราเนาะถ้าเป็นมูลดงอึนอะเราคิดว่าแก้อยู่แล้วเพราะว่าเขามีเหตุผลของเขาและไอ้18 ปีที่เฝ้ารอมามันมีการวางแผนอย่างแยบยลเรารู้สึกว่าแก้แค้นแบบนี้ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ
มันเหรอถ้าเป็นส่วนตัวเองอะคงไม่แก้เพราะคิดว่าไม่มีปัญญาอย่างบุรุษ <laughs> คือกูทำไม่ได้ <laughs> นึกออกปะ
พี่ต่อย
พี่ก็แก้แค้นนะ
อืม
เออแต่ถ้าเป็นพี่อ่ะพี่ก็แก้แค้นเหมือนกัน <laughs> จะแต่ทำไม
ยังไงคะ
คือบริบทของเรากับเขามันไม่เหมือนกันไงแต่ถ้าเป็นพี่อ่ะอาจจะไม่มีแผนแยบยลขนาดนั้นเคลียร์ให้จบตรงนั้นทำอะไรมาคืนกลับเท่ากันอะไรเงี้ยยุติธรรมไม่โกง
ไม่โกง
งั้นเข้าสู่คำถามที่2เลยค่ะคำถามที่2ก็คือเราเห็นด้วยไหมกับการเนี่ยรอให้มันผ่านไป18ปีเราค่อยกลับมาแก้แค้นอ่ะ
ถ้าถามว่า18ปีเนี่ยพี่จะรอไหมถ้าเป็นในมุมอื่นอ่ะพี่ว่าก็คงต้องทำอย่างนั้นนะเออเพราะว่ามันเป็นทางเดียวที่เขาจะสามารถแบบแก้แค้นแบบนั้นได้ถ้ามันแก้แค้นไปอ่ะสุดท้ายครูก็ไม่เข้าข้างไม่มีใครเข้าข้างเขาเลยคือ
จริง
ถึงทำไปเขาต้องโดนผลกระทบที่กลับมาหนักกว่าเดิมแน่ๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นมุมมองพี่พี่ว่า18ปีแม่งนานไปเราแม่งจมอยู่กับความทุกข์ทุกวันแม่งไม่ได้อะไรเงี้ยเออ
ถ้าเป็นเราเนาะเราว่า18 ปีอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่เขาได้ reflect จริงๆว่านี่คือ goal จริงๆที่เขาอยากจะทำหรือเปล่าถ้าเกิดมันคือ18 ปีที่แบบกู reflect ตัวเองจนมาครบแล้วว่าคือนี่คือเป้าหมายที่ฉันจะอยู่เพื่อการแก้แค้นแล้วเราว่า18 ปีก็ make sense
แล้วถ้าเป็นพี่มิ้นเองอ่ะจะแก้แค้นเลยทันทีหรือรอ18ปี
รอ18 ปีเพราะว่าถ้าแก้แค้นเลยเราเหมือนกันเลยในมูลดงอึนอะประเมินสถานการณ์ก็รู้ว่าสู้ไม่ได้อะทั้งเงินทั้งฐานะทั้งแบบทุกอย่างอะทำไปมีแต่แย่กับแย่และยิ่งลดโอกาสในการกลับมาแก้แค้นอะยังไงก็ต้องรอแล้วก็ใช้สมองแก้ปัญหา
เฮ้ย เอาพี่บานก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอาสุดท้าย
ทำไมอะ
ซอฟลงหน่อย <laughs> แก้แค้นแก้แค้น
มีแต่คนอยากแก้แค้น
เออ
ไม่หรอกก็ถ้าเป็นมูนงอึนก็เห็นด้วยนะที่18ปีเพราะว่าเหมือนเขาก็มีจุดหมายอยู่คนที่บูลลี่เขาอะทำลายความฝันเขาใช่ไหมเขาก็ถามตัวร้ายว่าแบบความฝันเขาคืออะไรแล้วยองจินความฝันเขาก็คือแบบอยากมีครอบครัวอยากมีลูกอยากมีสามีที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงรอไปถึงจุดนั้นเพื่อที่จะแก้แค้นทำลายความฝันของยองจินเหมือนกันอะไรเงี้ยเออก็ make sense นะเหมือนแล้วมันเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วมันก็แฟร์
กลมกลมชอบชอบเหมือนกัน
กลมจริงกลมมากมาก
อาการ์ดไม่รู้เรื่องอะไรเลยคุณว่าไง
นั่นแหละ
ก็สำหรับผมนะถ้าเจอไอ้เรื่องแบบนั้นมาเราสามารถมีชีวิตอยู่ต่อได้อีก18ปีโดยที่มีงานทำด้วย
อืมมีเงินด้วยนะ
ใช่มีเงินด้วยก็คงไม่แก้แค้นเราสามารถผ่านตรงนั้นมาได้เรามีทุกอย่าง
กูไม่กลับไปแก้แค้นละ
อืม
แล้วเราต้องมานั่งเป็นทุกข์กับการคิดแก้แค้นคนอื่นอีกหรอผมว่าเรามันสามารถจบตรงนั้นได้เราเอา
อืม
เฮ้ย
เวลาไปแบบไปตัดลมเคสอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยแบบ
อืม
ไป educate หรือไปให้ความรู้ไปอะไรดีกว่า
แต่คุณมองเห็นคนที่ทำคุณมีความสุข
แต่เออ
เออจริงจริง
ได้ยังไง
เขาเป็นดาราหน้ากล้องนะเว้ยเขาเป็นผู้ประกาศข่าวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ที่เขามีวันนั้นได้อ่ะเพราะว่าการแก้แค้นเป็น motivation ในชีวิตเขานุ้ย
เราเจ้า
<laughs> ขยี้ขยี้
เราเจ้าคิดเจ้าแค้นอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย
อันนี้ก็แบบมองแบบกว้างๆไง
มองไม่รู้
อืม
ใช่
ก็จริงก็จริง
spoil ได้ป่ะ
เออเราไปเลย
เออเพราะว่าดู part สองใช่ป่ะพอนางเอกแก้แค้นทุกอย่างสำเร็จตามแผนที่เขาพอใจแล้วอ่ะเขาจะไปโดดตึกฆ่าตัวตายนะเว้ยเข้าใจป่ะมันหมายถึงว่าเขา
เขามีชีวิตเพื่อแก้แค้นจริงๆ
ใช่เขา มัน extreme ไปหน่อยอ่ะมันก็เข้าใจ
เพราะว่าตอนแรกอ่ะเขาจะฆ่าตัวตายตั้งแต่แรกๆแล้วอ่ะแต่เขาคงคิดว่ากูตายวันนี้ไอ้พวกนั้นก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรอ่ะไอ้แรง motivation แก้แค้นทำให้เขาอยู่ต่อได้แล้วกันแล้วก็มาทำจุดประสงค์ของตัวเองให้สำเร็จอ่ะดีกว่าวันนั้นที่ถ้าเกิดเขาคิดว่าจะฆ่าตัวตายเราไม่มีแรงแค้นก็คือจบไปแล้วแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นคนเลวก็ยังเป็นคนเลวคนที่ถูกรังแกก็ยังถูกรังแกอะไรเงี้ย
แต่ว่าก่อนจากขนาดที่3อ่ะเดี๋ยววิวขอเล่าเรื่องย่ออีกเรื่องนึงก่อนค่ะ
แผนการแก้แค้นของมุนดงอึนไม่ได้ทำแค่คนเดียว เธอมีคนให้ความช่วยเหลือมากมาย เช่น คังฮยอนนัม แม่บ้านของอดีตครูประจำชั้น หรือจูยอจอง ชายที่ตกหลุมรักเธอ
คำถามคือถ้าคุณเป็นหมอหรือเป็นแม่บ้านจะช่วยมูนดงอึนแก้แค้นไหมคะที่เราไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าคนเหล่านั้นทำอะไรมูนดงอึนมาก่อน
อ๋อไม่ ผิดกฎหมายอ่ะเราจะเอาไปตัวเองไปซวยทำไมอ่ะเดี๋ยวตกงานเดี๋ยวอะไรขึ้นมา
สมมติว่าเขาบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรไม่ผิดกฎหมายหรอกเนี่ยก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
ฮะ
แต่ว่าต่อให้กัดแบบมีคนที่สิ่งที่กัดแค้นอะสมมติว่าแบบเนี่ยกัดโดนผัวซ้อมมาตลอดเลยแล้วมูนดงอึนบอกว่า
โดนผัวซ้อม
<laughs> ใช่ใช่
ก็โดนเมียซ้อมแล้วกัน
โดนเมียซ้อมเหรอ
ยิ่งฟังดูแย่ไปใหญ่
โอ้ย
มีคนนึงที่เหมือนแบบทำร้ายร่างกายกันตลอดแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะช่วยเอาคนนี้ออกจากชีวิตให้
ไม่เอาอ่ะมันดูแบบยุ่งยากอ่ะยุ่งยากแล้วแบบเราไม่รู้อยู่ตรงไหนของแผนเราจะโดนอะไรบ้างคือมันมี
อืม อืม
consequence ต่อมาเรื่อยๆไง
อืมอืมอืม
แล้วคนศัตรูก็เป็นตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยใช่ไหมล่ะเงาไม่สู้กับนายทุน
อืม
อ่อนแอ
เอา
ปอดบอกกา
เอาเอาเลยเอาเลยเหนื่อย
แต่ในมุมพี่อ่ะคือถ้าดูในหนังอ่ะไอ้แม่บ้านนั้นอ่ะชีวิตมันไม่ได้ดีเลยเว้ยตอนนั้นอ่ะไอ้มูนดงอึนเนี่ยเข้ามาเสนอแบบเฮ้ยถ้าช่วยแก้แค้นอ่ะก็อ่ะสมมติได้ตังค์ออกไปนู่นส่งลูกเรียนชีวิตเอาผัวเร็วๆออกไปจากชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมีอะไร
อืม
offer มาให้เราอ่ะถ้าเป็นพี่พี่เอานะพี่รู้สึกชีวิตมันแย่ถ้าทำเออ
มันไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วค่ะ
อะไรอย่างนั้นอ่ะ
เห็นด้วยค่ะคือถ้าเป็น
อืม
setting ในเรื่องอ่ะ มันก็คือเหมือนกับทุกคนที่ support เขาหมดอ่ะ เป็นทุกคนที่มีปมอยู่แล้วเว้ย เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าทุกคนมีเป้าหมายรวมกัน แต่จริงๆแล้วถ้าถามว่ามุนดงอึนอ่ะ มา recruit เขาตั้งแต่แรกหรือเปล่าอ่ะ มันเปล่าป้าแม่บ้านเหมือนมันมาเสนอตัวเองมาเหมือนก็ขอความช่วยเหลือตอนที่ค้นขยะหรืออะไรอ่ะ
อ๋อ เออเออเออใช่ใช่
ก็เลยกลายเป็นว่าเขาเองนั่นแหละที่ก็ asking for help เหมือนกัน มันกลายเป็นว่าคนแบบเดียวกันที่มีปมแบบเดียวกันดันมาเจอกัน แล้วก็เลยกลายเป็นว่าร่วม mission กันเพื่อ win-win ทั้งคู่
อืม
ก็คือถ้าเราเป็นแม่บ้านเราก็คงจะช่วยเขา แต่ถ้าเป็นชีวิตจริงก็คงเหมือนกันว่าแบบกูเขียดยุ่งเพราะว่าชีวิตเราไม่ได้มีปมที่ต้องแก้แล้วก็ไม่อยากสู้กับนายทุนก็
อืม
คิดว่าไม่ทำค่ะ
เพราะถ้าเป็นชีวิตจริงผมคงกลัวนางเอกเอาเปรียบด้วยแหละเพราะว่ามันเป็นละครเราก็เข้าข้างนางเอกได้ไงเพราะว่า
จริง เออ
เรารู้
มันเป็นคนดีอยู่แล้วนะ
แต่ชีวิตจริงก็ไม่รู้ว่านางเอกเป็นคนดีไม่ดี
ใช่ ใช่
คนดีครับ
คน เฮ้ยช่วยเหมือนกันเหมือนกันเลยก็คือพอเรารู้ว่านางเอกเป็นคนดีไง
<laughs>
อืม
ถ้าแบบแอสในเรื่องก็แบบช่วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าชีวิตจริงก็คงแบบ
อืม
กูไม่รู้อ่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าคนที่ช่วยนางเอกอ่ะไม่มีใครสามารถเอาผิดคนคนนั้นได้เลยนางเอกแค่ให้ข้อมูลให้ข้อมูลแล้วคนคนนั้นอะไปให้ข้อมูลต่อ
อืม
แค่แชร์ความจริงออกมาเท่านั้น
ใช่แค่
มันใช้ความฉลาดในการแก้แค้น
ใช่ใช่แล้วถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดแล้วถ้าจะไปเอาผิดป้าคนนั้นอ่ะก็เอาผิดอะไรไม่ได้ป้าก็ไม่ได้ผิดอะไรป้าเออแค่แบบ
อืม
ความจริงปรากฏมากกว่า
เออ ใช่ไหมคนเหล่านั้นต่างหากที่แบบใช้นิสัยตัวเองในการแก้ปัญหาแล้วมันก็
ทำผิด อืม
ผิด
โดนจับไปเองเหมือนแบบมัดตัวตัวเองอะถ้ารู้ว่ามันเป็นการแก้แค้นอย่างเงี้ยก็ช่วยแน่นอนนึกออกปะมันเป็นการแก้แค้นอะไรที่แบบก็ถูกแล้วหมายถึงแบบเออไม่รู้จะเรียกว่าแก้แค้น
หรือเปล่าด้วยซ้ำเพราะว่าความจริงถูกเปิดเผยเออ
เออใช่ ใช่ใช่
คำถามสุดท้ายถ้าสมมุติว่าในบริบทสังคมไทยและเราโดนบูลลี่จริงๆคิดว่าอยากจะกลับมาแก้แค้นแบบนี้ไหมคะ
อืม
ประสบการณ์เลยคือพี่เคยโดนบูลลี่ตอนเด็กๆมันคือการแกล้งตอนเด็กๆพี่จะตัวเล็กมากแบบเข้าแถวก็จะเป็นอยู่ข้างหน้าแบบคนที่หนึ่งคนที่สองอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวขาวใช่ไหมก็จะโดนบูลลี่แบบไอ้ลูกคุณหนูไอ้บ้านรวยอย่างเงี้ยนะเรา
อุ้ย
บ้านรวยก็โดนบูลลี่ไม่ค่อยดีไม่เห็นเหมือนในหนัง
ผิวขาวก็โดนใช่ไหม
น่าอิจฉาจัง
เออขาวก็โดนนะน่ารักอะไรเงี้ยโดนแกล้ง
เออ
น่าอิจฉาจัง
แล้วมันก็จะมีแบบพี่อยู่แบบต่างจังหวัดใช่ไหมมันก็จะมีแบบไอ้คนแบบที่มันตัวใหญ่ๆอ่ะอยู่แถวหลังอ่ะแล้วมันก็
อ่าอ่าอ่า
เออ
คงหมั่นไส้เรามันก็แกล้งเราเว้ยมาตีมั่งมาเตะมั่งมาใส่กางเกงวอร์มมาดึงลง
อ่า
เออ
มั่งอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบแก้แค้นมันเว้ยแก้แค้นแบบเราเป็นเด็กเราไม่คิดอะไรแบบแม่งกูจะต่อยมึงกูก็สู้ไม่ได้เอารองเท้ามันไปโยนทิ้งเว้ยแล้วมันก็รู้ว่าเราทำมันก็แบบมาหาเรื่องเราเราเตรียมอยู่แล้วว่าเดี๋ยวมึงต้อง
เออ
อืม
มาแน่
เออ
ถือไม้กวาดเราก็ตีเลยแต่ว่าเราก็สู้มันไม่ได้หรอกนะสุดท้ายครูก็ลงโทษทั้งคู่นะตอนครูลงโทษทั้งคู่เราก็แบบ
อืม
เฮ้ยเราทำผิดอะไรวะเราก็
ไม่แฟร์เลยเนาะ
เออเราทำอะไรไม่ได้อะเราก็ต้องแบบสู้มันให้มันเจ็บอะเออแล้วทำไมต้องลงโทษเราด้วยวะ
เออ นี่ความรู้สึกมนดงอื่นเลย
อะไรอย่างนั้นอะเออ
พระเจ้าก็ไม่ช่วยนะ
เออแต่สุดท้ายอ่ะไอสิ่งที่มันดีคือครูลงโทษจริงเว้ยแบบตีตีเราทั้งคู่แต่แม่งตีไอตัวใหญ่อะแรงมากเว้ยตีแบบ ตีจริงจังอ่ะแล้วตีเราเบาๆอ่ะแล้วก็แบบสอนอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็จบตรงนั้นจริงๆนะแล้วหลังจากนั้นอ่ะไอ้นั่นอ่ะก็ไม่แกล้งเราเลยแล้วกลายเป็นว่าไอ้นั่นอ่ะก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อพี่มาแบบ
อ่า ถึงทุกวันนี้
ไม่ถึงทุกวันถึงแค่นั้นแหละ
ไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
เออไอ้แจ็คเนี่ยแหละแบบจากการที่แม่งมาแกล้งเรามาแบบทำให้เราเจ็บร้องไห้อะไรเงี้ยมันก็ชวนเราเล่นไปแกล้งคนอื่นกลายเป็นกูเป็นคนบูลลี่คนอื่นแทน
ก็คือโดน recruit เข้าแก๊ง
มีแก๊ง มีแก๊ง
โดน recruit เข้าแก๊ง
หยอกหยอกไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะประมาณเนี้ยเรื่องของพี่พี่คิดว่าแบบแก้แค้นในทางที่ไม่ให้มันร้ายแรงจนเกินไปแล้วให้กลับมาทำให้ชีวิตใครพังอะไรเงี้ย
อืม
มันน่าจะดี
มันไม่มีประสบการณ์แก้แค้นใครก็คือ
แล้วโดนมีประสบการณ์โดนบูลลี่ปะ
ไม่เคย ไม่เคยโดนเพื่อนเยอะแบบอาศัยเพื่อนเยอะมันก็ไม่เคยโดนเพื่อน
หรือว่าไม่มีเพื่อนอ๋อโอเค
คนเพื่อนเยอะ
อ้าวกูอยู่ในสังคมที่ไม่ดีนี่หว่า อะไรวะเนี่ย
พี่ปันมีไหมคือบูลลี่
ถ้าโดนทางร่างกายอ่ะคือคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างแต่ว่าถ้าโดนทางวาจาอะไรเงี้ยก็คงแบบปล่อยผ่านมั้งแต่ถ้าทางร่างกายแล้วมันต้องเจ็บขนาดนั้นอ่ะมันก็คงไม่แบบอุ้ยฉันอยู่เฉยๆฉันอะไรอย่างงี้
อ่า
ฟ้องครูอะไรเงี้ย
ก็ได้อะไรอย่างงี้ก็คงไม่ขนาดนั้นเออแต่ก็คงไม่ได้ทำแบบเอาไปจี้เขากลับหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คงหาคนช่วยเหลือมั้งแบบ
อ๋อคงไม่ใช่แบบพี่ตอย
เออไม่คงไม่ต่อยกลับไปก็ไม่มีแรงต่อยเหมือนกัน
เรามีเรื่องในวัยเด็กแล้วกันแต่มันไม่ใช่เรื่องบูลลี่อะเราว่ามันเหมือนเป็นวิธีการเอาคืนเหมือนกันแล้วกัน
อืม
ตอนเด็กๆอะมันจะมีปากกาซาริโอใช่ปะที่ทุกคนฮิตมากคือปากกาแบบคิตตี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราได้ปากกานี้มาใหม่เว้ยเรารู้ว่าเราเพิ่งได้มาเพราะฉะนั้นเราเป็นคนเดียวในห้องอะที่มีปากกาเนี้ย
อ่า
แล้วเราก็ใช้มันใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็ไม่ได้ระวังว่าสิ่งนี้มันจะหายอะแม่งพอกลับมาอีกทีเว้ยแม่งหายเว้ยแล้วก็เฮ้ยมันจะหายไปได้ไงวะเพิ่งใช้เมื่อกี้เราก็เริ่มสังเกตแล้วแบบเฮ้ยของกูแม่งหายไปไหนวะแต่มันมีเพื่อนเว้ยที่อยู่ดีๆอ่ะก็มีปากกาเนี้ยใต้โต๊ะมันเราก็เลยรู้ว่าอันนั้นอะของกูแน่ๆเว้ยเราก็เลยแบบคิดก่อนว่าทำไงดีตอนนี้เป็นมูโนอื่นแล้ววางแผนแต่แบบเป็นเด็กๆนะแต่ทำทันทีคือแบบพอจบคาบเรียนใช่ปะก็คือทุกคนก็จะชอบแบบเฮ้ยไปดูที่โต๊ะครูว่าวิชาต่อไปวิชาอะไรเว้ยเราก็เลยลุกตามไปแบบเฮ้ยแกต่อไปวิชาอะไรวะอย่างเงี้ยใช่ปะ
เออ น่ากลัวโคตร
เอามืออย่างนี้เลยนะแล้วพอเราไปยืนที่โต๊ะว่าเฮ้ยวิชาอะไรอ่ะมันอะเอามือเนี้ยออกเว้ยแล้วมาชี้บนตารางบนโต๊ะกับเราว่าอ๋อต่อไปวิชานี้
อย่าบอกนะว่าคุณ
ระหว่างที่พวกคนอย่างนี้
อย่าบอกนะ
กูนี่แหละเอามืออะไปเอาปากกานั้นออกมาแล้วใส่กระโปรงแล้วอ๋อโอเควิชานี้
แบบเอาคืนเนาะคืนเนาะ
กูเอาคืนแล้วก็เดินกลับไปนั่งที่โต๊ะแล้วก็เก็บอันนี้ไปเลยเพราะว่ากูเอาคืนแล้วแต่มึงอาจจะคิดว่ามันหายตอนไหนไม่รู้แต่ว่า
ของกู
กูเอาคืนกูก็ไม่เอาวางโรงเรียนอีกเลยอันนี้คือแบบเป็นการคิดแก้แค้นที่รู้กูฉลาดมากแต่ว่าตอนทำตื่นเต้นมากนะเพราะแบบหัวใจเต้นแบบตึกตึกตึกไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนอ่ะก็เลยแบบ
นี่เหมือนเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะไม่ใช่มุมดอนอื่น
แต่ไม่ใช่บูลลี่แต่ก็เป็นวิธีการเอาคืนแบบที่อะถ้าไปฟ้องครูเรารู้เลยว่ากว่าเรื่อง
เออ
เรื่องใหญ่
อ๋อต้องมีเหตุผลเรื่อง
มันจะถึงอีนี่มันต้องเอาไปซ่อนที่อื่นแล้วอะนึกออกว่ามันไม่ทันอะมันต้องณ moment นั้นเท่านั้นอะ
เรื่องใหญ่
อืม
ก็เลยสนุกดีค่ะตื่นเต้นดี ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบการถกหนังแบบนี้ก็ขอฝากรายการถกหนังนะของพวกเราไว้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าอยากดูอยากฟังอยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ
เย
เย้
เนี่ยเหรอ
้
โรงเรียนวิวอ่ะชอบบูลลี่ครู
ฮะ
เออเอาไข่อ่ะห้อย
อ่าอ่าอ่า
อยู่หน้าประตูอ่ะแต่ก็มีเพื่อนในห้องนะที่เหมือนแบบไปฟ้องครูคนอื่นก็ไม่รู้ว่าเขาไปคุยกันแต่สุดท้ายอ่ะครูคนนั้นต้องเป็นคนลาออกอ่ะ